สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ผมเข้าสวนหลังบ้านของของผมเองนะครับ ว่ามันยังไงต่อไปยังไงเนี่ยนะครับวันนี้มันสี่ปี คือสะสมอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าขั้นตอนต่อไปพอดี ไปขอแบ่งปุ๋ย ตัว ตัวเร่งดอกหรืออะไรเนี่ยพอดีน้องสาวเขาจัดให้แต่ไม่เอาตังค์เขาให้ ให้มาโดย คือด้วยใจนะครับ ผมก็รับมาเต็มที่ เออนะเบิ่งอย่างนั้นนั่นใบนั่นมันเป็นยังไง
อือฮึ ใบคุณลุงเริ่มแก่แล้ว
เริ่มแก่
จ้ะ
ถ้าเริ่มแก่แบบนี้เหรอไอ้ตองยังไงนะ
อันนี้น่ะส้มชอบซาน
ซบซ่านสิ
จ้ะ ชอบซานก็ใส่ปุ๋ยทางดิน สะสม
นี่ลำต้นหรือว่างานนี่พอได้ได้อย่างนะ
แปดยี่สิบสี่ ก็
สี่ปี
ถ้าว่าตามจริงอ่ะ ตรงนี้นะเอาออกนะ
ได้ได้
ตรงนี้เอาออก ตรงนี้เอาออก
มันเป็น
ตรงนี้เอาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กิ่งมันบ่ช่วยอ่ะ
เอาออกทันมาละ
มันได้ห่างๆถ้าห่างๆมันก็อีใหญ่นี่นี่เอาไว้อันเดียวเลยคืออันนี้เลยนะ
บ่เอา
อันนี้ไปนี่ อันนี้เอาออก
เมื่อตอนนี้เอาออกทันมาละ
จริง เอ๊ะ
หืม
มาผ่านแล้วว่าปีหน้าก่อน
ปีหน้าก็เนาะ
เดี๋ยวเขาอีแตงยอดเท่าเห่าไปแตงกิ่งเขา
เออแมนแมน
กิ่งบ่สวยนี่ก็ออกที่เป็นแพร่นะ จ้ะข้างในก็ออกอันน้อยๆนะ
อืม
ตรง
ผมแนะนำนิดนึงน้องสาวพอดีเขามีสวนทุเรียน
ไม้ ไม้
โอ้หลาย
ไม้บอก
หลายต้นอันนี้อีก
ไม้ไม้ที่อีบอกมากิ่งไหนเอาออก
อันนี้คูหนึ่งเดี๋ยวนะมันมีห้าต้นที่ทำ
อืมอืมอืมกิ่ง กิ่งกิ่งนี้กิ่งนี้นี่ก็เอาออก อันนี้ก็ออกเนี่ย
ได้ได้อันใด
นี่ก็ออกเนี่ย นี่ก็ออก
โอ
จง้นี่มันเลยนี่เลย
ก็ดีใจนะครับที่มีผู้มีประสบการณ์มาบอก นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะไปเวลาไปถ่ายคลิปผมก็จะถามเขาถามบางทีมันถามช่วงที่ถามหน้างานนะมันจำได้ แต่พอออกจากหน้างานเรียบร้อย
เอาออกเลยแยกอาหารกัน
อืม
เดี๋ยวอีมันจริงเอาไปอีไง มีกันไกลว่านู่นแตงให้
เอา
มาห่วงนะ
เอาเลย
ห่วงจริง
พอดี
แต่งให้
ได้ และบางทีเรา สิบรู้ไม่เท่ากับคนที่เขาเคยทำนะครับ รู้แต่ทางทฤษฎี แต่ภาคปฏิบัติเราไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ถ้าอย่างนี้ก็ เป็นการสาธิต ทำจริงๆนะครับสาธิตแต่ว่าเราก็ จะจำเอาว่าเออเขาตัดอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่า
ต้องอันนั้นก่อน
ทำทุเรียนอย่าไปเสียดาย อย่าไปหวง อืม ผมก็พยายามจำ
นี่ก็อันนี้เอา
โอ้ถ้ากิ่งเขาเรียกกิ่งอะไรอะกิ่งแขนง
ใช่ เดี๋ยวเขาก็จะโตเร็วทีนี้
อืม
มันก็จะสวย
อันนี้
จ้ะ
นะ โอ้ถ้าอย่างนี้ผมชื่นใจไปเยอะเลยนะครับ แบบทำแบบ เรียนรู้ด้วยตนเองมันก็วิชามันไม่แน่น
เจ้าของมันจะเสียดาย
เออใช่ใช่ถูกต้อง ตัดตัวไหนก็เสียดาย
อืม
เออ นี่เขาเรียกกิ่งแขนง เนี่ยเอาออกไหม เอาออกอีก อันไหนเห็นสมควรออกออกเลยไม่ต้องเสียดายแล้วงั้นนะ
เวลาอันนั้นกิ่งไงเอากิ่งไงไว้
อันนี้เด็
อันนี้กับอันนี้ก็เอาอันนี้ไว้เดียวก็พอ
อันนี้เอาออกปะ
อ๋อนี่กับนี่
มา ไหว้ปะ
บอกไว้กิ่งใหญ่
นี่เด็
มัน เสียดายว่า
นี่คือง่ายกว่าเนาะอันนี้เด็นะ
ไปก็ไปไฟเดียวกัน มันอีอันนี้พูดเอาไว้นะเอาไว้ให้มันไง
ฮะ
เอาไว้ให้มันใหญ่เนี่ย
อันนี้
แต่ว่า นู่ว่ามันมาทางเดียวกันเนี่ยเนาะ
เอาเอาตัวใด
แล้วแต่คุณหลวงอีพิจารณาหรืออีตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณลุงอีตกใจนะ แต่แต่ถ้าเอาไว้หนูยังให้เอาอันนี้ไว้
อ่างั้น
ดูลักษณะมัน
อืมที่กล้องเลย
มันใหญ่ไหว อืม เดี๋ยวเข้าไปอีกอย่างนึงก็ได้ อ่ะ
ไหนอีก
สวย
เอาเป็นต้นๆไป
อืม
ตัดกิ่งแขนง เอ่อคนที่ท่านที่ทำสวนทุเรียน นะครับเมื่อปีที่ผ่านมา ก็ทำให้ตกใจ กันไปหลายๆเจ้าหลายๆสวน เป็นกระแสที่ตกต่ำ ต่อจากนี้ก็ปรับใจปรับสภาพจิตใจได้ดีขึ้น ไม่กลัวละ อ่ะต้นนี้ปล่อยก่อน เป็นยังไง
นี่ลุงอีเอาลูกก็ปล่อยก่อน
เออไปเอาต้นนี้ไม่ได้ นี่หมอนทองสองปีเศษๆนะครับ แต่ต้นเขาก็อวบดีจัง ที่ผมปลูกทีนะครับ สาเหตุเหตุผลที่ปลูกทีเพราะว่า ใน รู้มาว่ามันปลูกทุเรียนนะปลูกยาก ส่วนใหญ่มันจะตาย ไม่เหลือไม่รอดอะไรประมาณนี้ผมก็เลยปลูกทีๆไว้ เผื่อว่าต้นไหนต้นหนึ่งที่มัน ตายไม่รอดจริงๆก็ช่างมัน จะเอาต้นที่มันรอดไว้อะไรประมาณนี้ เลยต้องทำ อันเอาไว้
เลือกเอาลุงเอาจริงๆเลย
เนี่ยเห็นดีอันใดเอาออกเลย
นี่ก็ว่าอันอันนี้เนาะ
อืมเอา
เอาออกอะแต่ว่าอันนี้อันนี้มันก็เหรียญกัน
อันนี้ออกอีก
เนี่ยมันอยู่ใกล้กันเกิน อืม นั่น เวลาเขาจะไล่กินเหมือนอันนี้เขาก็เอาเชือกโน้มลงถ้ามันกิ่งใหญ่แล้ว
อืมอืม อืม
เนี่ยมันแย่งอาหารกัน มันกิ่งมันก็อีใหญ่เนาะเต็งเนาะ
นี่แหละ โอ้ยกินข้าวแดงนี่ผสมขวดเอาไว้ไล่ไปดิ
พยายามแต่งกิ่งนะเฮ็ดตัวนี้ อืมแล้วเขาก็อี
จุดประสงค์เพื่อ
แต่งแสงแดดก็อีซอง
แดดซอง
จ้าบ่แย่งอาหาร
แล้วก็บ่แย่งอาหาร
อืม
เมื่อทำความสะอาดใต้ต้นแล้วนะครับ ก็จะ เอ่อเขาเรียกว่า ปุ๋ยเร่งตาดอก ก็มีสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่แล้วก็มีอะไรมาผสม อันนี้ซึ่งเป็น หลานหลานสาว เขาให้มานะครับ ให้มา ส่วนข้างบนผมก็พ่นโฉบสารไปแล้ว ก็จะ ให้ ทางพื้นดินก่อนครับ พอหว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับ เป็นการเร่งดอก ให้ออกต้องไอให้ออกดอกในปีนี้ลองดูนะครับ เพราะว่านี่มันอายุสี่ปีแล้วล่ะ คราวนี้ก็จะให้น้ำให้เปียกชุ่มเลยนะครับ ตามรอบๆ ส่วนใบก็อย่างที่บอกนะครับโฉบสารไปแล้ว ผมก็ไม่ประสีภาษานะครับ พอดีหลานสาวก็มาดูให้ แนะนำว่าควรจะทำยังไง จริงๆผมจะทำทั้งหมดเลยนะครับห้าต้น นะเขาบอกกันยังเล็กอยู่อย่าเพิ่งทำเลย เอาต้นที่มันสมบูรณ์ คือต้นนี้ ก็ลองทดลองดูนะครับ ว่าจะได้ผลไหมเอาโอเคเดี๋ยวผมจะให้น้ำก่อนนะครับ ให้น้ำต้นทุเรียน ทางใบก็โฉบสารไปที่เรียบร้อย อ่าทางพื้นดินก็ให้ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่แล้วก็มีตัวผสมอีกหนึ่งตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ให้น้ำ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยละลายไปกับน้ำลงสู่พื้นดิน แล้วก็จะได้นำไปเลี้ยง ต้นทุเรียนต่อไปนะครับ